สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆตอนหกโมงห้าสิบห้าเนาะพี่น้อง <laughs> เวเอ่อวันหยุดสามมื้อนี้มันช่างผ่านไปเร็วซะเหลือเกินค่ะ สวัสดีวันอังคารเนาะค่ะ นางก็ออกมารอรถคือเก่านั่นแหละพี่น้องค่ะ อากาศก็ส่งเย็นๆค่ะ มื้อนี้ตื่นมาก็ โอ้ยขี้คร้านตื่นพี่น้องหลังจากที่นอนนอนนอนตื่นสวยมาสามมื้อ <laughs> บ่อยากตื่นเลยมื้อนี้ขี้คร้านมาก พี่น้องคะเดินทางไปโรงเรียนนี่คือเก่าค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ยิ้มวันละนิด หัวเราะวันละหน่อยเนาะค่ะ จิตแจ่มใสแต่ก็อย่าหัวเราะหลายเด้อพี่น้องเด้อเขาจะว่าสิบ้า เดี๋ยวเขาว่าบ้าเอา <laughs> ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย สู้ๆกันไปค่ะชีวิต มื้อนี้ตื่นมาก็บ่ได้กินหยังค่ะบ่บ่บ่รู้สึกหิว เดี๋ยวพุ่นละ นั่งเรียนสักชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวก็หิวพี่น้อง <laughs> รอรถเมล์ยาวๆไปค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เลิกเรียนแล้วก็จะเข้าไป หาหัวหน้างานอยู่อ่า โรงแรมที่อีนางได้งานเนาะค่ะ เพราะว่า <laughs> เพราะว่าอีนางบอกบ้านเลขที่เขาผิดพี่น้อง แล้วก็บอกอ่าหมายเลขประจำตัวผิด ก็เลยว่าสิเข้าไปบอกหัวหน้าว่า อ่ามันมันมัน อ่าครั้งที่แล้วที่สัมภาษณ์ฉันบอกผิดว่าซั่นพี่น้อง ต้องแก้ไขเนาะค่ะเนาะต้องเอาตัวเลขให้มันเป๊ะๆโดยโดยเฉพาะเลขอ่าบัตรประชาชนเนาะค่ะ โดยเฉพาะเลขประจำตัวเรารถรถเมล์มาแล้วพี่น้อง โดยเฉพาะเลขประจำตัวเราเพราะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเงิน เดี๋ยวเงิน เดี๋ยวเงินสิบ่เข้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเงินสิบ่เข้าเรารถเมล์มาแล้วเดินทางไปโรงเรียนกันพี่น้อง เดินทางไปรอรถไฟอยู่ นู่นล่ะเนาะค่ะเนาะไป เดินทางมาถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะ รอรถไฟประมาณยี่สิบสองนาที พี่น้อง วันนี้ก็เหมือนเดิม อากาศก็ดีแต่วันนี้ไม่ค่อยมีลมนะคะมื้อนี้บ่ค่อยมีลม พี่น้องมื้อนี้อีนางอีนางใส่รองเท้าบูทคู่ใหม่เด้มื้อนี้นะมื้อนี้ใส่รองเท้าบูทคู่ใหม่แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะคับ มันบ่มันบ่ได้คับอิหยังมากมายดอกแต่ว่าอีนางใส่อ่าถุงเท้าถุงเท้าคู่ใหญ่คู่หนานะมันก็เลย มันก็เลยทรงแบบ เอ้ยคับๆจักหน่อยหนึ่งแล้วมื้อนี้เรียนเบิดมื้อนำเด้มื้อนี้แล้ววันนี้ก็ใส่กางเกงยีนด้วย ปกติอีนางบ่อีนางเป็นคนที่บ่มักใส่กางเกงยีนเพราะมันอึดอัด จะใส่กางเกงยีนก็ต่อเมื่อไปเที่ยวไปเที่ยวแป๊บๆจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็ใส่กางเกงยีนข้างนอกแล้วก็ใส่ใส่กางเกงซับในนำเด้ใส่กางเกงเลกกิ้งข้างในคับไปใหญ่เลยบัดทีนี้มื้อนี้แต่งตัวแบบ เอ๊คับๆ <laughs> เสื้อก็ เสื้อก็ข้างในตัวหนึ่งแล้วก็เสื้อตัวนี้ โอ๊ย อีนางบ่ค่อยมื้อนี้มื้อนี้บ่ค่อยอยากเข้าไปนั่งรอรถอยู่ในห้องโดยสาร เพราะว่าเข้าไปแล้วมันบ่มีหยังเฮ็ด อินเทอร์เน็ตอีนางก็สิเบิดเหลือน้อยเดียวพี่น้องอินเทอร์เน็ตก็เบิดเร็วเร็วเด้ออินเทอร์เน็ตก็ได้ เดือนนี้เดือนนี้อินเทอร์เน็ตเบิดเร็วค่ะ เพราะว่าเดือนนี้เหงาบ่อย วะ <laughs> เดือนนี้เหงาบ่อยก็คือพอ พอว่างแล้วก็เปิดเน็ต คันว่าอยู่นอกบ้านเนาะค่ะ ว่างก็เปิดเน็ตเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เปิดเน็ตตลอดจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เลยเบิดเร็วเนาะค่ะ อันนี้เพิ่งวันที่เท่าใดกัน วันนี้วันที่เท่าใด สิบ วันศุกร์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ วันนี้วันที่สิบห้า เหลืออีกตั้ง เหลืออีกตั้ง โอ้ย เหลืออีกตั้งจักมื้อวะ เจ็ด เหลืออีกตั้งสิบสองมื้อ แม่นบ่วะ เออ เหลือ เหลือ เหลืออีกตั้งสิบสองมื้อพี่น้องถึงจะได้เน็ตใหม่ อินเทอร์เน็ตอีนางบ่ได้จ่ายเองดอกค่ะ พ่อใหญ่จ่ายให้ <laughs> พ่อใหญ่เลาจ่ายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอีนางบ่มีรายได้เลาก็เลยจ่ายให้ ก่อนหน้านี้ก็จ่ายเองอยู่พี่น้อง แต่นี่อีนางบ่มี บ่มีรายได้มาหลายเดือนเนาะค่ะเนาะ ก็เลา เลาก็เลยจ่ายให้ โอ้ย ไค อากาศ อากาศมื้อนี้โอเคเลยพี่น้อง โอเคเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เย็นเย็นจักหน่อยพี่น้องค่ะ บ่ บ่ คันว่าบ่มีลมนี่ถือว่าโอเคมากเลยเนาะค่ะ ตรงนั้นนั่นเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดสะพานข้ามฝั่ง ตรงสถานีรถไฟเนาะค่ะ ข้ามฝั่งเห็นบ่ ย่างข้ามฝั่ง <laughs> ปกติก็จะข้ามฝั่งกันตรงนี้แหละพี่น้องนี่ ข้าม ข้ามไปฝั่งทางพู้นเนาะค่ะ พักเบรกแล้วพี่น้อง เที่ยง โอ้ย มื้อนี้แดดดีมากเลยพี่น้องค่ะ แดดดีบ่มีลม อากาศบ่ค่อยหนาวส่ำใดค่ะ อีนางกำลังจะไปหาซื้อแนวกิน เพราะว่าบ่ได้ห่อข้าวมาเนาะค่ะ มื้อเช้าก็บ่ มื้อเช้าก็บ่ได้กินอิหยังค่ะ เดี๋ยวอีนางสิไปซื้อของกินอยู่ปั๊มน้ำมัน ของอยู่นี่แพงอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ต้องซื้ออะเนาะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งแนว แนวถูกถูกซื้อกินพี่น้อง โอ้ย อากาศดีคักค่ะ มื้อนี้เรียนเบิดมื้อค่ะ อากาศดีมากพี่น้อง อากาศอยู่ในเมืองวอส อากาศโคตรดีเลยวันนี้นะคะ คิดว่าอีนางส่ง อ่า ข้อความไปบอกพ่อใหญ่ว่ามื้อนี้ฉันอยากกินปลา เธอออกไปตกปลาให้แหน่เด้อว่าซั้น <laughs> บ่รู้ว่าสิตกได้บ่เนาะค่ะ คันว่าได้นี่ก็จะกลับไปทอดปลากินเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เปรี้ยวปากอยากกินปลาทอดพี่น้อง เดี๋ยวอีนางเข้าไปซื้อของกินก่อนไปเบิ่งว่ามันมีอิหยังถูกถูกขายแหน่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย คนหลายบ่น้อนี่เนาะ เลิกเรียนแล้วค่ะ รถไฟมาจอดรอแล้วพี่น้อง เลิกเรียนบ่ายสองสี่สิบเนาะมื้อนี้ รถไฟมาจอดรอแล้วเข้าไป เข้าไปนั่งรอ เวลารถออก โอ้ย นางเมื่อยพี่น้องค่ะ ย่างขึ้นกระไดมา โอ้ย เขามันประตูนี่ล่ะ หาหม้องนั่ง นั่งพักคลายเมื่อยพี่น้อง ย่างขึ้นกระไดมาเมื่อย พี่น้อง มื้ออื่นเหลือ เหลืออีกมื้อหนึ่ง เหลืออีกมื้อหนึ่งก็ จะไปเฮ็ดงานแล้ว มื้อแรกพี่น้อง อีนางไปเห็นแล้วเนาะค่ะ คนที่สิสอนงานให้อีนางเป็นคนฝรั่งนี่แหละ เขาอยู่ประเทศไหนดูอีนางได้ถามเขาอยู่แต่ว่าอีนางจำบ่ได้เนาะค่ะ เขาเฮ็ดงานอยู่นั่นมา มาโดนแล้ว แล้วก็เป็นหัวหน้ามั้งแบบว่าเป็นหัวหน้าแบบ เขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังวะบ่รู้บ่บ่รู้คือกันแต่ว่าเขาจะเป็นคนสอนงานให้อีนางเนาะค่ะ วันวันพฤหัส โอ๊ย รู้สึกตื่นเต้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
Syv det andre rommet.
เด็กนักเรียนก็ช่วงนี้ก็เลิกเรียนกันค่ะ เลิกเรียน ขึ้นรถไฟกลับบ้านคือกันเนาะค่ะเนาะ อากาศตอนนี้ก็ครึมๆค่ะ จะกลับไป คิดว่าจะไปกลับไปอ่าทอดปลากินกับส้มตำ พ่อใหญ่ตกปลาเอาไว้เนาะค่ะ อีนางส่งข้อความบอกพ่อใหญ่ว่ามื้อนี้ฉันอยากกินปลาเธอไปตกปลาให้ฉันแหน่เด้อว่ะ ที่จริงปลาอยู่ในช่องฟรีซอีนางก็มีอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ว่ากินปลาสดมันก็แซ่บกว่าเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่เลาตกเอาไว้ ได้ประมาณโตละสามนิ้วประมาณนี้ ได้ประมาณสองสามโตเดี๋ยวอีนางจะกลับไปทำความสะอาดเนาะค่ะ หั่นๆแล้วก็ทอด ทอดกรอบๆพี่น้อง แล้วก็หุงข้าวกินกับส้มตำเนาะค่ะ มื้ออื่นเดินทางมาเรียนอีกมื้อหนึ่ง อาอาทิตย์นี้เรียนแค่สองมื้อค่ะ วันอังคารกับวันพุธ วันวันจันทร์นั่นมันเป็นอ่าวันอิหยังอีนางจำบ่ได้แล้ว แต่ว่าวันศุกร์มันเป็นอ่า Norskprøve ก็คือสอบ สอบภาษานอร์เวย์วันวันวันศุกร์ สอบภาษานอร์เวย์วันศุกร์เนาะค่ะ วันพฤหัสกับวันศุกร์ แต่ว่าอีนางยังบ่ได้ยังบ่ได้สอบเนาะค่ะ เพราะว่าอีนางยังบ่พร้อม อีนางยังบ่ยังบ่เก่งภาษา ยังบ่พร้อมที่จะฝึก เอ๊ย ยังยังบ่พร้อมที่จะสอบภาษานอร์เวย์เนาะค่ะ อีนางก็พู้นแหละ รอ รอไปอีก รึบ่ก็รอปีหน้าพู้นแหละถึงจะได้สอบเนาะค่ะ ถึงจะพร้อมในการสอบเนาะค่ะ <laughs> พี่น้องภาษาอีนางยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะ รอเวลารถออกอีกประมาณตอนนี้ก็ สายตาอีนางก็สั้นเดะพี่น้อง ตอนนี้บ่ายสองห้าสิบแล้ว อีกประมาณสิบนาที สิบเก้านาทีรถไฟออกเนาะค่ะ พ่อใหญ่บอกว่าจะออกมารับอีนางอยู่ปากซอย อยู่อ่าสถานีรถไฟดาแลเนาะค่ะ จะมาออกออกจะออกมารับอีนาง คันว่าพ่อใหญ่บ่ออกมารับอีนาง อีนางก็ต้องรอ รอรถเมล์สามสิบนาทีเนาะค่ะ ครึ่งชั่วโมงอะแหละพี่น้อง โอ้ย เมื่อย <laughs> พี่น้องอีนางเมื่อยอีหลีเดะ ทั้งเมื่อยทั้งเพลีย มื้อนี้เรียน เมื่อยเดะมื้อนี้นะ แต่ว่านั่งเรียนนั่งเรียนซื่อซื่อคือมัน คือแบบว่ามันใช้หัวสมองน่ะพี่น้องคะ เรียนภาษานอร์เวย์เนาะค่ะ มันก็เมื่อย เมื่อยแล้วก็เพลียนำ โอ้ย คันว่า คันว่า อั่น อย่างอย่างอีนางมาเรียนเบิดมื้อนี่ คันว่ามี มีการบ้านหลายนี่ตายเลยพี่น้อง จนกว่าจะกลับฮอดบ้านนะ เลิกเรียนบ่ายสองครึ่งจนกว่าจะกลับฮอดบ้านน่ะ สี่โมง สี่โมงสี่สิบ สี่โมงแลง ไหนจะเฮ็ดกับข้าว ไหนจะไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ เฮ็ดกับข้าวให้เจ้าของ จนกว่าจะกินข้าวพี่น้อง โอ้ย เมื่อย <laughs> แต่ชีวิตต้องสู้เนาะค่ะ ชีวิตเมืองนอกต้องสู้พี่น้อง เดี๋ยวก็ถึงวันหยุด Påske แล้วค่ะ วันหยุด påske ก็อีนางก็บ่รู้ว่าสิได้สิเขาสิให้งานอีนางบ่ก็อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันเนาะค่ะ คนเริ่มคนเริ่มทยอยเข้ามากันหลายแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วเหลืออีกเก้านาทีรถไฟออก คนเริ่มเข้ามากันเยอะแล้วเนาะค่ะ เฮ้ยเดินทางมาถึงแล้วพี่น้อง มีผู้ชายมารับจ้า ผู้ชายมาจอดรถ ผู้ชายมาจอดรถรอรับพี่น้อง <laughs> โอ้ยเหมือนฝนจะตกเลยพี่น้องค่ะครึมๆปรอยๆแหมวันนี้ดีจังเลยผู้ชายมาจอดรอมาจอดรถรอรับนะจ๊ะ <laughs>